กรมส่งเสริมการเกษตรประกาศรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกพืช เกษตรกรสามารถตรวจสอบรายชื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้านพืชในชุมชนตามที่ตั้งแปลงได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าจากอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งนำมาฝากวิธีการเตรียมตัวในการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ซึ่งธกส.ได้เตรียมพร้อมสำหรับการโอนเงิน ซึ่งจะเริ่มโอนในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้ โดยประกาศโอนวันละ 1 ล้านคนครับนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวว่าสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกพืชกรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำแนวทางปฏิบัติในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนจะส่งรายชื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขของภาครัฐเท่านั้นซึ่งขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดแบ่งเกษตรกรด้านพืชออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มที่ 1 เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2562 และเกษตรกรที่ปรับปรุงทะเบียนปี 2563 แล้วมีจำนวน 6,300,000 ครัวเรือนครับขอให้เกษตรกรกลุ่มนี้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ 10 พฤษภาคม 63 หากพบว่ามีรายชื่อในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆอีกโดยจะเป็นรายชื่อเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรกที่จะส่งไปคัดกรองเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และขอให้รอผลการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนี้โดยทางธนาคารธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ครับ กลุ่มที่ 2 เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปี 2562 และยังทำการเกษตรอยู่มีจำนวน 1,700,000 ครัวเรือนครับขอให้เกษตรกรในกลุ่มนี้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศภายในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกหากพบว่ามีชื่ออยู่ในกลุ่มนี้ขอให้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 โดยจะเป็นรายชื่อเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ 2 ที่ส่งไปคัดกรองเข้าร่วมโครงการให้ได้รับเงินเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 และขอให้รอผลการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการครับเมื่อมีการตรวจสอบสิทธิ์แล้วทางธกส.จะโอนเงินให้กับเกษตรกรผ่านทางบัญชีธนาคารครับ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลังจากที่ปลูกพืชแล้ว 15 วัน ให้เกษตรกรรายใหม่ มาติดต่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 โดยรายชื่อเกษตรกรกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ 2 ที่จะส่งไปคัดกรองเข้าร่วมโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาตามโครงการ จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขของภาครัฐเท่านั้นครับ นอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้กล่าวอีกว่าสำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ ภายหลังจากเกษตรกรได้ทำการปลูกพืชแล้ว 15 วัน มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ โดยกรอกแบบฟอร์มทบก.01 พร้อมแนบหลักฐานที่กำหนดส่งให้ผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน รวบรวมส่งสำนักงานเกษตรอำเภอ จากนั้นเจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการบันทึกข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล ติดประกาศในชุมชน 3 วัน หรือตรวจสอบพื้นที่จริง หรือจัดทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัลต่อไป หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ก่อน ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก เพื่อลดความเสี่ยงเลี่ยงการเดินทางครับ ซึ่งมีข้อมูลติดต่อสำหรับ 3 หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ด้านพืช ประมง และปศุสัตว์สำหรับติดต่อมีดังนี้ครับ เกษตรกรที่ปลูกพืชขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอในเขตพื้นที่ โดยสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งผมจะให้ในส่วนของเว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกรด้านพืชใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ 2. สำหรับเกษตรกรที่ทำประมงสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานประมงอำเภอหรือจังหวัด โดยสามารถสอบถามได้ที่โทรศัพท์ 02-562-0600 ถึง 15 3. สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือจังหวัด หรือโทรสอบถามได้ที่โทรศัพท์ 02-653-4444 โดยกลุ่มปศุสัตว์สามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ด้านการเลี้ยงสัตว์ได้ที่ทางไลน์ @didthailand หรือ @didthailand ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สำหรับเกษตรกรอย่าลืมไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศภายในชุมชนตามที่ตั้งแปลงปลูกด้วยนะครับ และเช็คด้วยว่าเราเป็นเกษตรกรที่มีสถานะเป็นกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 หรือกลุ่มที่ 3 ปรับปรุงหรือยังลงทะเบียนหรือยัง หากยังให้รีบดำเนินการภายใน 15 พฤษภาคม 63 นี้ครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ